อย่างแรกเลยครับ ไม่ว่าจะอะไรในชีวิตก็แล้วแต่ผมขอแนะนำว่าถ้าอันไหนสงสัยอะลองไปเลยอย่าคิดเยอะไม่ผิดที่จะค้นหาตัวเองก่อนอายุ สามสิบ สิ่งที่ผมจะบอกเพิ่มเลยนะ อย่าถามหา work life balance ตอนเริ่มงานใหม่ วันนี้มาคุยกันแบบสบายๆแล้วกันเนาะไม่ต้องเก๊กเยอะไม่ต้องทำ research อะไรมาก เหมือนเป็นพี่สักคนแก่ๆมาตอบคำถามน้องแล้วกันในมุมมองแล้วกันเนาะออกตัวก่อนไม่ได้เป็นคลิปที่บอกว่านี่คือกฎแต่ว่าเป็นคลิปที่น่าจะเป็นไกด์ให้ลองไปทำกันสักอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันในการหาตัวตนในอาชีพคอนเทนต์หรือการตลาดแล้วกันเนาะอย่างแรกเลยครับ ไม่ว่าจะอะไรในชีวิตก็แล้วแต่ผมขอแนะนำว่าถ้าอันไหนสงสัยอะลองไปเลยอย่าคิดเยอะ ผมว่ายุคนี้สำคัญที่สุดโอกาสหายากนะ รู้สึกไหม เพราะว่าทุกวันนี้งานมันมีความแบบหยุ่นนะแล้วก็ทุกวันนี้ธุรกิจมันแย่ลง คนจ้างงานก็น้อยลง งานคุณภาพหาได้ยากขึ้น ซึ่งในเมื่อมันหาได้ยากก็อย่าปิดตัวเองให้มันเข้าถึงโอกาสได้ยากนักอะมีอะไรที่สงสัยในใจอะให้เขียนเก็บไว้ แล้วลองให้หมดไม่ผิดที่จะค้นหาตัวเองก่อนอายุ สามสิบ หลายคนจะบอกวิเราไม่รู้ตัวเองแล้วจะไปทำสเปะสปา career path ได้ยังไง คืออย่างน้อยที่สุดถ้าเราอะไม่สเปะสปามากถึงขั้นว่าเปลี่ยนไปนู่นไปนี่เลยอะก่อนอายุ สามสิบ ผมว่ามันยังปรับตัวเองทัน แล้วจริงๆป่ะต่อให้มันจะออกมาเป็นคนละสายอะแต่ถ้าเราอะ treat แต่ละงานโอกาสที่มันเข้ามาอย่างจริงจัง ประสบการณ์เหล่านั้นมันจะหลวมหลอมรวมเป็นก้อนอะไรบางอย่างที่เราไปทำใช้ประโยชน์ต่อในอนาคตได้อยู่ดีเชื่อเถอะเอาผมยกตัวอย่างตัวเองนะ เอกเนี่ยจริงๆเป็นคนที่ ซี วี เละที่สุดคนหนึ่งในวงการการตลาดเลยเอกเปลี่ยนงานทุก สาม ปีไม่เกิน ก่อนหน้านี้คือเปลี่ยนปีหนึ่งสองปีตลอดเวลา Market Research ก็เคยผู้บริหาร เอเจนซี่ก็ทำ Media Strategist ก็มีเอ่อ Media Planner เป็นแล้วทุกอย่างอ่ะอยู่โรงงานสีก็เคยอยู่มาแล้ว มันเละที่สุดเลย แต่เวลาเรานำเสนอตัวเองไปกับคนที่เขาสัมภาษณ์ เราก็แค่เอามุมว่าอ่านใจเขาซิเขาอยากได้อะไร แล้วก็แพ็กเกจเราว่าเฮ้ยมันมีทักษะอะไรที่เราคิดว่าเราทำได้ แล้วต้องรู้ตัวเองเรื่องหนึ่งว่า แล้วเราเด่นเรื่องไหนเราเอาตัวนั้นเป็นธงนำก่อน อย่างเอกอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับค่อนข้างมองในเชิงกลยุทธ์ได้ดี แล้วก็มีความเข้าใจในลักษณะโครงสร้างธุรกิจ เพราะเป็นสายตัวเลขมาก่อนทำเศรษฐศาสตร์ เราเอาจุดเด่นนี้เป็นตัวนำแล้วตัวอย่างอื่นที่เป็นประสบการณ์เราแค่เสริมเสริมเสริมมันเข้าไปตอนสัมภาษณ์ หามุมที่มันเข้ากับคนที่เขาจะรับเราอะถ้าเขาเปิดโอกาสยังไงก็ไปได้ ไม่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 คือมันอาจจะยากสำหรับเราแล้วกัน เอกว่าเอกใช้คำว่ามันยาก ถูกไหมไม่มีอะไรที่เปลี่ยนงานแล้วง่ายหรอก แต่เคล็ดลับก็คืออย่างนี้ ให้เอาจุดที่เราคิดว่าแข็งแรงจากรอบก่อนหน้านี้หรือที่เขาคิดว่าเราจะแข็งแรงเป็นตัวตั้งก่อนแล้วที่เหลือเดี๋ยวบอกว่าอ๋ออันนี้ขอผิดพลาดนิดนึงนะ อันนี้ขอหย่อนหย่อนนิดนึงได้ไหมอ่ะอ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเป็น Content creator จากที่หนึ่งมาก่อน แต่เราไม่เข้าใจเรื่องของการทำ strategy เลย เราย้ายไปทำงาน strategy เราก็ต้อง manage ความคาดหวังของทีมงานเราก่อนว่า เฮ้ยงั้นช่วงแรกเราจะเน้นในการทำคอนเทนต์เยอะๆนะ ก็เอาสิ่งที่มีอยู่มาก่อนหน้านี้มาใช้ก่อนอะสัก สองสาม เดือนแรกอะเพื่อให้เราได้มีโอกาสในการเรียนรู้งาน แต่ระหว่างนั้นน่ะสิ่งที่ผมจะบอกเพิ่มเลยนะ อย่าถามหา work life balance ตอนเริ่มงานใหม่ เพราะบริษัทก็กำลังให้โอกาสคุณในการเรียนรู้ทักษะใหม่อยู่เหมือนกันไงทำงานเดิม และเอาเวลาที่เหลือหรือที่เพิ่มเติมอาจจะเสาร์อาทิตย์บ้างไปศึกษาหรือดันตัวเองให้ทำงานใหม่ให้ได้ ทักษะใหม่ให้ได้ เออ แล้วพอเริ่มรู้งานอยู่ตัวค่อยเดาเบาลงมาก็ได้นะ ยุคนี้มันต้องการคนที่มีทักษะแบบเรียนรู้เองได้อะใครๆก็ต้องการแบบนี้ ก็ก็ push ตัวเองหน่อยในช่วงเริ่มต้นงานใหม่ คงต้องบอกว่าจริง ๆ ยุคนี้เป็นยุคที่น้องๆ หรือเอาไม่ต้องน้องๆอ่ะผมก็เถอะทุกคนโชคดีที่สุดเลยนะ สมัยก่อนอยากได้งานอะไรสักอย่างเนี่ยต้องมี skill มาก่อน ต้องไปเรียนหนังสืออะไรสักอย่างมาก่อนจบปริญญาเรื่องนั้นมาก่อนแล้วเขาถึงจะรับเข้าทำงานได้ แต่ยุคนี้โถหาวิธีลองได้หลากหลายเลย เป็นงานอีเวนต์ก่อนไหมเออไปนั่งฟังสัมมนาเล่นๆ ไปทำพาร์ทไทม์แย่ไปกว่านั้นมานั่งดู YouTube แล้วทำ Fastwork ทำ Fastwork เลย ลองดูเลย สมมุติอย่างเงี้ย ปกติเป็นคนทำเอเจนซี่ทำกราฟิก แต่บอกว่าอยากทำอยากลองทำ media planning อะนั่งดูคลิปดูคลิป หรือซื้อคอร์สจากอันเรียน แล้วเปิดใน Fastwork เลย แต่เก็บตังค์ถูกๆ หรือไปของานเพื่อน เออ หรืองานนั้นไม่มีใน Facebook เพื่อนเราไม่มี LinkedIn ไปหาไหมใช้ฟังก์ชัน in message in mail ของ LinkedIn ผมว่าคนสมัยนี้เปิดนะ ผมถึงบอกว่ายุคนี้ความยืดหยุ่นมันมหาศาลมาก มันโชคดีอะสมัยก่อนอะเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วผมไม่มีโอกาสแบบนี้นะ มันต้องรอให้เขารับเข้าทำงานอย่างเดียวเลยแต่เครื่องมืออินเทอร์เน็ตโซเชียลตอนนี้มันทำให้เราง่ายขึ้นเยอะมากเลยอะเพราะนั้นอะไรที่อยากลองจัดๆอาจจะต้องรอโอกาสให้คนอื่นมาให้เรา แต่อันไหนที่เป็นข้อสงสัยเล็กๆอะก็ทำเป็นงานพาร์ทไทม์กิจกรรมเสาร์อาทิตย์หรือลองทำแป๊บๆแล้วเลิกก็ได้นี่นาใช่ปะ ผมมองแบบนี้ต้องถามว่ายุคนี้ถ้ามีทักษะทักษะหนึ่งอะคิดว่าจะอยู่ได้สักกี่ปี อันเนี้ยส่วนตัวผมเชื่อว่างานตัดต่อวิดีโอจะหายไปในไม่เกินห้าถึงเจ็ดปี โอเค หลายๆคนตรงตรงนี้ดราม่าใส่ผมแน่ชัวร์แต่รอดูนะ ผมก็อาจจะไม่ไม่ถูกก็ได้อะถ้ามันเป็นอย่างนั้นปุ๊บอะเราจะเหลืออะไรที่ทำให้คนต้องจ้างเราในวันที่ไม่มีการความต้องการใน video editor เออ มันก็ต้อง skill อื่นไง ผมถึงบอกว่าการเป็น ducky ระดับหนึ่งอะสำคัญในยุคนี้นะ สมัยก่อนอะสังเกตปะมันจะมีอาชีพอาชีพหนึ่งที่เดี๋ยวนี้หายไปหมดแล้วคือห้องเสื้อ ซึ่งเป็นอาชีพที่ผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยยึดกันพอสมควรเลยคือ ไปเรียนวิธีการตัดเสื้อมาจากที่หนึ่งเปิดห้องแถวเป็นห้องเสื้อ แล้วก็รับตัดเสื้อตั้งแต่สาวจนยันวันที่ทำงานวันสุดท้ายอะเราสามารถยึดหนึ่งอาชีพได้ไปจนเกษียณวันนั้นแทบไม่เหลือแล้วนะ อย่างน้อยที่สุดก็ต้องเปลี่ยน cutting ในการตัดเสื้อ ผมเลยรู้สึกว่าความเป็น ducky อ่ะสำคัญโดยเฉพาะทักษะในการหาเงินเองได้ อย่างเช่น ขายเองเป็นบ้างประมาณประมาณหนึ่งหรือแบบเป็นเรื่องศิลปะ แล้วก็สามารถจะทำคอนเทนต์โซเชียลมีเดีย present ตัวเองได้บ้าง มันสองทักษะรวมกันแล้วนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือมันอนุญาตให้เราใช้ไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการ คือผมจะชวนดึงหน่อยอย่างนี้ว่า อย่าไปโฟกัสที่ว่าทำงานลึกหนึ่งทาง หรือกว้างดี เพราะสุดท้ายทุกคนทั้งหมดต้องการวิถีชีวิตที่ดีถูกไหมมีเงินใช้ มีความสำเร็จ มีความภูมิใจให้กับตัวเอง ซึ่งการจะเป็นอย่างนั้นได้มันจำเป็นที่ต้องมี skill หลากหลาย เพื่อให้เรารับได้กับทุกสถานการณ์ที่มันเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเร็วอะ ส่วนตัวเองนะ ด้วยความที่เราบริษัทเล็กเงี้ยบริบทเราคือบริษัทเล็กอะเอาข้อแรกเลย เราอยากได้พนักงานที่มีความคิดแทนเจ้าของระดับหนึ่ง ภาษาสวยคือ entrepreneurship spirit อย่างเงี้ยเออเออแต่แต่มันสำคัญจริง ๆ นะ เพราะว่าบริษัทเล็กเราอะมันจะมีจิ๊กซอว์ไม่ครบให้ใช้ หลาย ๆ คนอะต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งเป็นจิ๊กซอว์สองหรือเปลี่ยนจากจิ๊กซอว์เป็นเฟือง เปลี่ยนจากเฟืองเป็นเกียร์ มันก็จะเป็นเรื่องความ entrepreneur คิดแทนเราหรือยืดหยุ่นหนึ่งเงี้ยนั่นคือทักษะหนึ่งที่เราอยากได้เลย แล้วอันสำหรับผมนะ อันที่สองคือ ผมว่าองค์กรเล็กต้องได้เปรียบจากการไม่มีดราม่าต้องไม่ต้องไม่มีอะไรที่มันแบบเรามานั่งระแวงกันโดยไม่จำเป็นนะเพราะนั่นคือหายนะเลย ใครก็ตามที่เป็นไวรัสขององค์กรต้องรีบเอาออก ซึ่งแม้เขาจะเก่งนะ แต่วิธีคิดเขามันมันทำให้คนอื่นรู้สึก toxic อะมันจะไล่คนอื่นที่ดีๆออกไปหมดเลย ต่อให้เก่งใช่แต่เขาต้องประสานงานกับคนอื่นอยู่ดีอะการเป็นบริษัทมันต้องสร้างระบบเนาะสำหรับคนแบบเอกใช่ไหมครับ ถ้าคนที่เอาเข้ามาทำให้ระบบรวนพังอะแต่เขาสามารถทำได้แค่ตัวคนเดียวอะไม่คุ้มที่จะเอาไว้ อ่าเรื่องเรื่องนี้ใช่ไหมเราจะโดนเอาไปล่าแม่มดไหมอะ แต่คือย้อนกลับไปที่คำว่า เอ ไอ อีกที ถ้าจะบอกว่า Copywriter เป็นอาชีพที่น่าจะสูญเสียอาชีพตัวเองได้เร็วที่สุดเพราะ เอ ไอ เลยอะเราจะทำงานไงกับมัน คือเอกไม่ได้อยากให้ทุกๆคนทำงานจนตัวตายเนาะทั้งหมดทั้งมวลคือเอกสนใจมากว่าน้องได้พักผ่อนหรือไม่อะแต่เอาง่ายๆว่าเอ๊ะถ้าอีก สาม ปีข้างหน้า คุณบอกว่าคุณทำ Copywriter ไม่ได้งั้นผมไล่คุณออกแล้วกันเนาะโอเคไหมเฮ้ยไม่ได้ประชดนะจริงๆ แต่ว่าเออถ้าน้องทำได้แค่อย่างเดียวพี่เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆอะแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือไม่ว่าเราเราเราอยู่กับใครเอาง่ายๆอย่างพี่อยู่กับพี่พี่ก็มีความผูกพัน สิ่งที่พี่สามารถทำได้จากการที่รู้ว่า skill บางอย่างจะหายไปคือเฮ้ยแต่น้องลองหาอย่างอื่นไปลองทำไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ มันจะย้อนไปที่เรื่องร้านตัดเสื้อ เดี๋ยวนี้มี skill อะไรที่เราไม่ต้องเรียนรู้ใหม่ <laughs> ในในปี สอง ปีบ้างอะเดี๋ยวนี้ skill ใหม่มันมาเร็วอะถ้าเราบอกว่าเขียนได้แค่นี้ค่ะทำได้แค่นี้ค่ะ เราก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่โลกธุรกิจไม่ได้ต้องการมากนัก เราก็จะเป็นแค่ฟันเฟืองที่ไม่สำคัญในขบวนการการผลิต ผมต้องบอกว่าแนวโน้มของโลกตอนนี้อาชีพการผลิต blue collar หรือแม้แต่อาชีพ white collar แบบที่เป็นงานประเภทที่เอาเอา เอ ไอ แทนได้อะตอนนี้กำลังถูกท้าทายอย่างหนักเลยนะ ล่าสุดเพิ่งได้ข่าวว่าโรงงานผลิตรถบรรทุกที่หนึ่งมีพนักงานแค่ สองร้อย คนเอง ใช้ เอ ไอ และ robot ผลิตทั้งโรงงานผลิตได้ปีหนึ่งเป็นหลักหลายหมื่นคันนะ ถ้าเราไม่สามารถขยับจากคนที่แค่ยิงน็อตสักตัวหนึ่งใส่นู่นใส่นี่สักอันหนึ่งเป็นอะไรบางอย่างได้อะแล้วเราจะเอาอะไรกิน ผมไม่ได้พูดอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากจะท้าทายใครตรงๆเลยนะ แต่ผมเป็นห่วงทุกคนจริงๆแม้แต่ผมเองอะเอาตรงเรียนเศรษฐศาสตร์มาทุกวันนี้ได้ทำหรอที่ทำที่เป็นอะจริงๆเรียนรู้ใหม่ตลอดครับ เราไม่ขอไม่พูดในมุมสั่งสอนแล้วกัน เรารู้สึกว่าเด็กยุคนี้ถ้าเก่งคือเก่งมาก เราเราเชื่อมั่นในพลังของคนรุ่นใหม่อยู่เสมอ เราอาจจะฝากแล้วกันว่า อย่าไปยึดติดกับนอมเก่าๆ อะไรที่เรามั่นใจว่าคนรุ่นนี้ทำไม่ดีอ่ะก็ก็เบรกมัน แต่เบรกมันด้วยความรับผิดชอบแล้วกันว่า เฮ้ย เราดูแลตัวเองได้ เราสามารถจะ deliver ผลลัพธ์ให้องค์กรที่เราอยู่ได้ แล้วก็ใช้ชีวิตให้คุ้ม ลองให้หมด ลองให้ทั่วก่อนอายุ สามสิบ เพราะว่าหลังอายุ สามสิบ จะทำอีกตอนนึงดีไหม เรื่องหลังอายุ สามสิบ ว่าทำไมทำไมมันถึงต้องลองก่อน สามสิบ เออ เนาะเนาะผมผมมีวิธีคิดอยู่ที่รู้สึกว่าใช้มาโดยตลอดแล้วมันก็เอางี้กัน ไม่กล้าเคลมว่ามันเหมือนว่ามันดีขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ทำให้หลาย ๆ คนสามารถมีชีวิตที่ราบรื่นไปได้แล้วกันครับ